ขึ้นมาปรุงณบัดนาว วันนี้เราจะเรียนกันแบบสบายๆ ไม่ยาก พร้อมยังเอ่ย นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย พร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย เมื่อวานนี้เผลอคลิกไปวันนี้ไม่เผลอคลิก แมลงสาบเหรอมีแสงตรงเนี้ย อ่าปรบมือให้กับพี่อ้วนหน่อยพี่อ้วนบอกว่าตัวหิ่งห้อย ปรบมือยังปรบมือยังปรบดังๆเลยอ่า ต้องชื่นชมพี่อ้วน มีคนบอกว่าจักจั่นบางคนบอกว่าแมลงสาบอะไรกันจ๊ะอ้าว ใช่ที่อัมพวาน่ะ เขามี นั่งเรือชม
นั่งเรือชมวัดแถวแถวแถวริมน้ำ
แหมเขาก็เขาก็ไปจ้ะอืม อ่ะเขาจะมีการนั่งเรือชมหิ่งห้อยนะคะ อ้าวเริ่มเขียนเลย เดี๋ยวค่อยโม้ คูณด้วยสาม อ้าวเขียนเลยเขียนเลย ลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ เอาใครคุย เดี๋ยวจะแจกขนม หารด้วยสามเขียนหรือยัง เขียนให้ถูกนะลูกบางคนเนี่ยเขียน เขียนเลขสามเป็นเลขเก้าก็มีไม่รู้ดูกันยังไง คูณด้วยสอง หารด้วย สี่ คูณด้วย เจ็ด ลบด้วยเจ็ดสิบแปด หารด้วยสาม เดี๋ยวก่อนค่ะบางคนยังเขียนอยู่เราจะไปพร้อมๆกัน กลุ่มโน้น ใครคุยใครคุย เดี๋ยวจะไม่ให้คิดข้างๆคุณครู คิดออกเลยแหละข้างๆคุณครูอ่ะ เออใช่ ใครลอกเสร็จแล้วยกมือ อ่าโอเคคุณครู นำตัวเจ้าหิ่งห้อยออกไปเลยนะหนึ่งสองสาม
ไปเลยบินไปแล้วบินละบินละ
เอาละค่ะจำนวนที่คุณครูกำหนดให้คือหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลอกกันได้ไหม มีใครลอกกัน หืม ไม่เอาค่ะไม่ให้ลอก การลอกคือดูถูกตัวเอง เพื่อนก็ปิดไว้สิ ได้ได้ค่ะได้ แก้ปัญหาได้ไม่มีปัญหา ห้ามคุยกัน รบกวนสมาธิเพื่อน นักเรียนต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ใครที่เรียบร้อยแล้วก็นิ่งๆไว้ หืม อ้าวโอเค ไหนใครเรียบร้อยแล้วยกมือ อ้าวทำไมมีแค่นี้ อ้าวใครใกล้จะเรียบร้อยแล้วยกมือ อ้าวอ้าวโอเครอเพื่อนก่อนปลายทางรอก่อนนะคะปลายทางรอก่อนแป๊บหนึ่งมีคนโทรเข้ามา <laughs> คุณครูกดทิ้งก่อนนะคะลูก เอ่อเพราะว่า ต้องให้คุณครูบอกก่อนว่าให้โทรเข้ามาจึงต้อง ถึงจะโทรไม่ใช่โทรก่อน <laughs> เออนั่นน่ะดีเหมือนเอาเปรียบเพื่อนเนาะ ใกล้ใกล้เรียบร้อยยัง ใครยังคิดอยู่ยกมือ อะไร
เดี๋ยวข้อสุดท้ายครับ
เสร็จเรียบร้อยนั่ง Sit down please. ใครยัง
ข้อสุดเหลือข้อสุดท้าย
อ่าโอเคค่ะเหลืออันสุดท้าย สงสัยสายไหมแน่วันนี้ วันเสร็จยังเรียบร้อยยังอ่ะโอเค อ้าว เรียบร้อยกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะเอาละนะ ใครยัง ปลายทางโทรเข้ามาได้เลยค่ะปลายทาง อ่าโอเค ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สายหลุดฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโรงเรียนอะไรคะ อ้าว ฮัลโหล อืม โทรเข้ามาใหม่นะคะโทรเข้ามาใหม่สายหลุด ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ค่ะคุณครูใช่ไหมคะ จากโรงเรียนอะไร บ้านอะไร บ้านปากเหมืองเหรอคะ บ้านปากเหมือง อยู่กุยบุรีเหรอคะ <laughs> ค่ะกุยบุรีจังหวัดประจวบอ้าวบ้านเรานี่เอง <laughs> ค่ะอาจารย์ อาให้นักเรียนตอบเลยค่ะคุณครูขา ค่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะลูกอ้าวนักเรียนดูทีวีนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบสองคูณด้วยสาม ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสองคูณด้วยสามผลคูณก็คือห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่นะ ฮัลโหล อ้าว ทำไมสายหลุดฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โรงเรียนอะไรคะอาจารย์ จังหวัดอะไรคะ โอ้สุราษฎร์ธานีเมื่อสักครู่นี้กุยบุรีหลุดไปแล้วนะคะอำเภอกุยบุรีบ้านปากเหมืองเกิดอะไรขึ้นเอ่ยอ้าว สุราษฎร์ธานีตอบเลยค่ะอาจารย์ให้เด็กตอบเลยค่ะ ฮัลโหล ปรากฏว่าสายหลุดนะคะสายหลุดไปแล้วอ้าวเพื่อไม่ให้เสียเวลาวันนี้ คงจะไม่มีใคร <laughs> นั่นแหละ ตอบเลยค่ะอ้าวหนึ่งร้อยแปดสิบสองคูณด้วยสาม ห้าร้อยสี่สิบหกเก่งมากค่ะต่อไปค่ะลบด้วย ลบด้วยเท่าไหร่เอ่ย ลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเหลือ สามร้อยเก้าสิบหก หารด้วยสาม หนึ่งร้อยสามสิบสอง คูณด้วยสองได้ สองร้อยหกสิบสี่ หารด้วยสี่ หกสิบหก คูณด้วยเจ็ด สี่ร้อยหกสิบสอง ลบด้วยเจ็ดสิบแปด สามร้อย แปดสิบสี่ถูกไหม หารด้วยสามเหลือ ผลหารก็คือหนึ่งร้อย เก่งมากค่ะเก่งมากอ้าวใครถูกหมดเลย ขอดูหน่อยขอดูหน้าหน่อย อ่าเดี๋ยวเลี้ยงหนมดีกว่าวันนี้ อ่ะโอเคเก่งมาก <laughs> อ้าว วางทุกอย่างมองที่จอทีวี วางทุกสิ่งทุกอย่าง ขอตัดไปที่ document ค่ะ แป๊บหนึ่ง วันนี้เราเรียนเรื่องง่ายๆ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร